cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ รับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมัคร Binance ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปด้านล่างหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับโปรอ๋อง Channel เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้โปรอ๋องก็จะมาเล่าเรื่องของแคมเปญใหม่ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จาก BinanceTH ครับ ซึ่งเดือนนี้ BinanceTH ใจดีแจก บี เอ็น บี หนักมากนะครับ โดยเพียงแค่สมัครผ่าน Ref Code ที่โปรอ๋องได้ให้ไว้ก็ได้นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ใช้ที่เคยสมัครไปแล้วไม่ว่าจะผ่าน Ref Code ที่โปรอ๋องได้ให้ไว้หรือว่าไม่ได้สมัครผ่าน Ref Code ก็แล้วแต่แต่ยังไม่ได้ทำ เค วาย ซี ครับก็ทำ เค วาย ซี ให้เสร็จภายในเดือนนี้ก็จะได้รับ บี เอ็น บี ไปมูลค่า ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าจอกันสักเล็กน้อยครับ ก็โดยการที่เราเนี่ยล็อกอินถ้าเราได้สร้างบัญชีไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้สร้างบัญชีนะครับ ก็สามารถที่จะกดสมัครใส่อีเมล ตั้ง password ที่เรียบร้อย ติ๊กยอมรับข้อตกลงด้านล่างนะครับ อย่าลืมใส่ ref code ที่บอกได้ให้เอาไว้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเมื่อสมัครแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันแล้ว ทั้งผู้ที่สมัครแล้วและยังไม่ได้ เค วาย ซี และก็เพิ่งจะสมัครใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไปทำ เค วาย ซี ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเมื่อ เค วาย ซี จนได้รับการยืนยันว่ามีการยืนยันตนแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดที่ลิงก์นี้ครับ แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องทำการ เค วาย ซี จนได้รับการยืนยันตนก่อนนะครับและเมื่อท่านทำ เค วาย ซี เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกลิงก์ที่โปรอ๋องทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อเข้ารับแคมเปญนี้ หรือเข้าไปที่แอปพลิเคชันครับ แล้วไปที่หน้าแรกด้านบนนั้นจะมีแคมเปญเดือนตุลาให้ท่านกดตรงนั้นเพื่อเข้าไปกดปุ่มรับแคมเปญครับ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ที่เคยสมัครแล้ว หรือว่าผู้ใช้ที่สมัครใหม่เนี่ยหลังจากที่ทำ เค วาย ซี เรียบร้อยภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับ Voucher เป็นโทเค็น บี เอ็น บี มูลค่าเทียบเท่า ห้าร้อย บาท รางวัลจะถูกส่งผ่านไปยังระบบ Voucher บนแอปพลิเคชัน BinanceTH by กับ Binance ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่มีสิทธิ์ได้รับโทเค็น บี เอ็น บี นะครับ โดยที่ผู้ที่เข้าร่วมแคมเปญเสร็จภายใน สิบห้า ตุลาคมนี้จะได้รับ Voucher ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ส่วนผู้ที่ไม่เห็นคลิปนี้ช้าไปหรือว่ากดเข้าช้าไปเนี่ย ผู้ใช้ที่ร่วมแคมเปญสำเร็จก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หรือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็ได้นะครับ จะได้รับ voucher ภายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ เราสามารถกดรับรางวัลผ่านระบบ voucher ได้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืนนะครับ โดยการตรวจสอบรางวัลได้ที่ BinanceTH App นะครับ ไปที่เมนู Voucher นั่นเองนะครับ ท่านที่ยังไม่ทำ เค วาย ซี เดือนนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.